Bass in your face.
สำหรับ เอฟ ซี บริษัทธอร์ออโต้นะครับ ก็วันนี้นะครับผมนะครับมาซื้อทองนะครับเพื่อเอาไปแจกให้กับสำหรับ เอฟ ซี แฟนเพจนะครับที่จะเป็นแฟนตัวยงนะครับใครที่ติดตามชมเพจธอร์ออโต้อยู่นะครับ ก็อันนี้คือทองที่เราซื้อนะครับแล้วก็จะเอานำไปแจกนะครับตามที่เราไลฟ์สดกันไว้ตอนเย็นนะครับ ติดตามชมนะครับว่าใครจะได้รับนะครับสร้อยคอทองคำนะครับสองเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันครับ น้ำหนักทองนะครับ
หนึ่งสลึงครับชั่งออก สามจุดแปด นะครับพี่มาตรฐานจะไม่ต่ำกว่า สามจุดเจ็ดเก้า ครับพี่
สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของบริษัทธอร์ออโต้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นก็มีรถนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่บอกเลยว่ามีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะกำลังมองหาหรือว่าตามหาอยู่นั่นเอง และที่สำคัญนะคะ ตัวรถที่เพิ่งเข้ามาถึงนี่นุ่นบอกเลยว่าเลขไมล์อยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนุ่นก็รบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าคลิปนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันนี้เลยนี่สำหรับตัวรถนะคะที่อยู่ด้านข้างของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ ได้เป็นรถปี สองพันสิบสาม สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่เพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์นะ ออกรถศูนย์บาทนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เอาแบบว่าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ โดยเฉพาะลูกค้านะที่มีประวัติเครดิตปกติ ไม่มีล่าช้า ไม่มีแบ็คลิสต์นะคะ นุ่นบอกเลยออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาทกันไปเลยนะคะ และที่สำคัญเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยป่ะเดี๋ยวเรานะคะ เรามาเริ่มดูกันตั้งแต่ด้านหน้ากันก่อนเลย สำหรับ Altis คันนี้นะคะของเขาเนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะ ซึ่งเป็นโฉมหน้าแบนนั่นเองนะการออกแบบด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เล็กๆแบบนี้เลย ตรงกลางก็จะมีในส่วนของโลโก้นะคะ แบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลาง มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียนนะคะ หกกไก่วแหวน แปดห้าสามสี่ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้ป้ายนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายแล้วด้วย ต่อมาที่ชุดโคมไฟด้านหน้านะของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในชุดโคมไฟ อันนี้เนี่ยรถนะคะเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างปรับสภาพเลย ในส่วนของชุดโคมไฟเนี่ยเราจะทำการขัดชุดโคมไฟให้ใสกว่านี้อย่างแน่นอนสำหรับตัวนี้นะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G เดิมแท้จากโรงงานเนี่ยจะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าสนใจนุ่นสามารถติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของตัวล้อนะสำหรับล้อของเขาเนี่ยมาพร้อมกับล้ออัลลอยขอบ สิบห้า นะคะ เป็นล้อแม็กห้ารูของแท้จากโรงงาน Toyota เลย ซึ่งแน่นอนว่าของแท้นะคะที่มาจากโรงงานเนี่ยแข็งแรงทนทานรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย มาพร้อมกับรหัสยาง หนึ่งเก้าห้าหกห้า อาร์ สิบห้า นะคะ ก็เป็นรหัสยางของตัวรถคันนี้นะ ซึ่งปียางเนี่ยได้ยางสัปดาห์ที่ สิบสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกยางก็ยังลึกสภาพยังดีอยู่เลย และในส่วนของรายละเอียดตัวซุ้มล้อเห็นไหมคะว่าซุ้มล้อเนี่ยโค้งๆเดิมๆน็อตกิฟทุกตัวก็ยังอยู่ครบเลย ถัดมาที่ด้านแก้มจะมีในส่วนของตัวอักษรโครเมียมนะคะ ติดไว้ที่ด้านแก้ม อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ นั่นก็คือเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นั่นเอง และในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยพับหูกระจกด้วยมือเออพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็การปรับกระจกก็เป็นแบบระบบไฟฟ้านะ มาพร้อมกับฝาครอบสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็ตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้าง ตัวรถคันนี้ก็มีการติดตั้งฟิล์มนะคะ มาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันพร้อมใช้งานเลย ซึ่งขนาดความหนาของฟิล์มนะคะกำลังดีไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไป ส่วนตัวกระจกทุกบานนะคะ ก็ยังเป็นของแท้จากโรงงานอยู่เลยนะคะ เพราะว่ามีสัญลักษณ์ Toyota นะคะ ติดไว้แบบนี้ และที่สำคัญก็มีสัญญาณการขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกัน ถัดมาที่มือเปิดประตูด้านนอกนะคะ จะได้เป็นสีบรอนซ์เงิน สีเดียวกับตัวรถแบบนี้ทั้งสี่บานเลยอ่ะเดี๋ยวเราถอยหลังดูภาพรวมด้านข้างกันสำหรับสีของตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะ สีเดิมแท้จากโรงงาน ย้ำว่าไม่ใช่รถแท็กซี่ และไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใด ทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงาน มีการติดตั้งคิ้วที่ประตูให้ทั้งสี่บาน และที่สำคัญมีการติดตั้งสเกิร์ตด้านล่างมาให้แล้วด้วยทั้งสองข้างเลย และสำหรับเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วน ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้เขาจะเป็นน้ำมันเบนซินนะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า แล้วก็รองรับ อี ยี่สิบ ด้วยนะ มาต่อกันที่กระจกบานด้านท้ายสำหรับกระจกบานด้านท้ายของเขาเนี่ยมีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้า และมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ภายในตัวรถ และกระจกบานด้านท้ายก็เป็นของแท้จากโรงงานเช่นเดียวกัน ต่อมาที่ชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะในของเขาจะเป็นในลักษณะทรงกลมนะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยรวมอยู่ที่ชุดโคมไฟเดียวกัน มาพร้อมกับตัวอักษรโครเมียมที่เป็นรุ่นของเขานั่นก็คือ หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ คิ้วฝากระโปรงท้ายก็ทำมาจากวัสดุโครเมียม ตรงกลางจะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์ Toyota และด้านขวาก็จะเป็นรุ่นของเขานั่นก็คือ Corolla Altis นั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งสามารถใช้กุญแจนะคะ เปิดจากด้านหลังได้เลยนะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งจะอยู่ข้างขวาของเบาะคนขับนั่นเอง และดูพื้นที่ในการเก็บสัมภาระของเขาเห็นไหมคะว่า Altis เองเนี่ยเป็นรถที่มี body ในการเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างนะคะ เก็บของได้เยอะเป็นอย่างมากเลย เปิดมาด้านล่างนะคะ เราก็จะเจอในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะคะ เป็นอุปกรณ์สำรองที่มีไว้ติดรถนะคะ ไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน ส่วนรายละเอียดโครงสร้างด้านล่างเห็นไหมคะว่ารอยซีลทางมะพร้าวเป็นสีเดิมๆนะคะ สีเสมอกันทั้งหมดเลย เม็ดอาร์คทุกจุดก็อยู่ครบนะคะ ซึ่งรับประกันเลยว่าตัวรถเนี่ยไม่มีจมน้ำและไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน ต่อไปเราดูในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ตัวน็อตเนี่ยเป็นสีเทาสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกและไม่มีรอยขยับแม้แต่นิดเดียวเลย อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตนี่เป็นสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับที่สามารถใช้เล็บจีซีลยางลงนะคะ ซีลยางเขาก็ยังนิ่มยังดีอยู่เลย และฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ นี่ของแท้จากโรงงานจะมีสัญลักษณ์ toyota ติดไว้แบบนี้ เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงาน รายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถสังเกตได้ด้วยตนเองเลยนะคะ ว่าทุกอย่างโครงสร้างเดิมจากโรงงาน ซึ่งรับประกันเลยว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีการตัดต่อพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในของตัวรถคันนี้กันไป สำหรับภายในของเขานะคะ เป็นการตกแต่งด้วยคอนโซลหน้าสีดำนะคะ แล้วก็ภายในนี้จะเป็นสีเบจทั้งหมดเลยนะ มาเรามาดูกันที่เลขไมล์ก่อนเลยนะคะ อยากนำเสนอมากนะ ตัวนี้ รถปี สองพันสิบสาม นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะ คันนี้เนี่ยเจ้าของคนเก่านี้จอดอย่างเดียวเลยนะคะ ถือว่าเลขไมล์นี้ใครได้ไปนะ ค่อนข้างคุ้มค่ากับราคาที่ตั้งขายเลยนะ แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองนะอ่ะมาต่อกันที่คอนโซลตรงกลางนะคะ นี่สำหรับคอนโซลกลางอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงและซึ่งเครื่องเสียงเนี่ยตัวนี้ก็เดิมแท้จากโรงงานเลย สามารถฟังซีดีนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ใช้งานได้เป็นปกติ มาพร้อมกับระบบแอร์อนาล็อกนะคะ ปรับความแรงความเย็นตามใจชอบเลย และในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ของเขาเนี่ยมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้เลย ต่อมาในส่วนของตัวเบาะนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัวนี้เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เนี่ยเจ้าของคนเก่าไม่ได้เปลี่ยนเลยทุกอย่างนะคะ สภาพค่อนข้างดีและยิ่งตัวเบาะหนังเองนะคะ ดูแลรักษาทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายเลยอ่ะต่อไปเราจะไปดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันไปตามไปดูกัน อ่าสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ด้วยกับ Altis เองเนี่ยเป็นรถที่มี body นะคะที่นั่งเนี่ยคือค่อนข้างกว้างเนาะด้านล่างก็มีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลย และดูระยะห่างสิค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งได้แบบสบายเลย ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกับด้านหน้าเมื่อกี้เลยนะแล้วก็มีสาย belt ให้เนี่ยสามเส้น ซึ่งแปลว่าออกแบบมารองรับผู้โดยสารเพียงแค่สามท่านเท่านั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัย ส่วนเพดานด้านบนนะคะนุ่นบอกเลยว่าตัวเลขไมล์นี่คือเราสามารถสังเกตได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นสภาพเบาะเพดานด้านบนนะคะ เห็นไหมคะว่าคือมันใหม่มากนะคะ ค่อนข้างสมเหตุสมผลกับเลขไมล์ที่ตัวรถเขาใช้งานเลยนะคะ คือจะบอกว่าคือเขาใช้งานน้อยจริงๆนะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ที่นุ่นจะพาไปดูเลยจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าไปเราไปดูพร้อมกัน อ่าสุดท้ายนะคะที่นุ่นจะพาคุณลูกค้ามาดูเลยนะ จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้กัน สำหรับเครื่องยนต์นะคะเขาเนี่ยจะใช้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นขนาดที่ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะ ตัวเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สนะคะ แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องมาแต่อย่างใดเลย สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษร ในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงนะคะนุ่นให้ดูกันหน่อยนะ แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านในเห็นไหมคะว่าตัวน็อตสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์ คานด้านซ้ายนะคะ เป็นของเดิมแท้จากโรงงานเลย สัญลักษณ์ต่างๆ ที่มาจากโรงงานอยู่ครบทุกจุด เม็ดอาร์คที่คานด้านหน้าก็อยู่ครบเช่นเดียวกัน ถัดมาที่คานด้านขวานะคะ ก็ยังเป็นของเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะน็อตแก้มนะคะ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์และน็อตฝากระโปรงสำหรับฝากระโปรงเองนะคะ นี่เห็นไหมว่าแผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงเนี่ยน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลย แล้วก็ฝากระโปรงแท้จากโรงงานเขาก็จะมีสัญลักษณ์ Toyota ประทับไว้แบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงาน และสุดท้ายสติกเกอร์สามจุดไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์มอกนะคะ สติกเกอร์ที่มาจากโรงงานและสติกเกอร์สีอยู่ครบทั้งสามจุดเลยนะคะ ซึ่งทางบริษัทธอร์ออโต้ของเราเนี่ยการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนัก ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำมานะคะ และที่สำคัญตัวเล่มทะเบียนนะคะ ก็ไม่มีชำรุดสูญหายด้วยนะคะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ที่นุ่นได้มีการรีวิวให้ชมในคลิปนี้นะคะกับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม กับราคาตั้งขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับคุณลูกค้านะคะท่านใดที่สนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะก็เปิดทำการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดเลยดูจบแล้วนะคะนุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองและสำหรับคลิปนี้นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย